สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับอเล็กบอลสูตร วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 26 เดือน 3 นะครับคราวนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม 45 นาที วันนี้ผมก็จะ มีเทคนิค ในการคัดสูงเต็มเกมขั้นเทพนะครับ ก็ทำตามผมเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ไปโหลดนะครับผลบอลสดหรือว่า TH Score นะครับเวอร์ชันมือถือลงในเครื่องก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดที่อัตราต่อรองนะครับ ทำตามผมนะครับ จากนั้นนะครับให้กดราคา 0.5 ทั้งทีม เยือนแล้วก็ ทีมเจ้าบ้านนะครับ และเกมสูงต่ำเนี่ยให้กดอยู่ที่ 2.25 นะครับ ทั้งหมดนะครับที่เราจะคัดให้เหลือ 1 คู่นะครับจาก 17 คู่นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับเราจะได้ทั้งหมด 17 คู่ หลังจากนั้นนะครับในการคัด สูงเต็มเกมขั้นเทพนะครับ เราจะคัดยังไงนะครับ ซึ่ง ผมก็จะยกตัวอย่างคู่ สักครู่นะครับ คู่ลีกสกอตนะครับแชมเปี้ยนชิพนะครับ4 ทุ่มเนี่ยผมติ๊กดาวไว้เลย นะครับ ก็เป็นทีมระหว่างคีมอนนะครับเจอกับแพทริกนะครับ ก็เป็นลีกสกอตนะครับทำไมถึงผมเอาคู่นี้นะครับ มาวิเคราะห์แล้วก็ให้แนวทางนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคู่นี้นะครับจากที่ผมสังเกตนะครับ ก็กดตรงที่คำว่าสูงต่ำนะครับ สูงต่ำราคาเปิดของแลนโบนะครับต้องมีเลข 1.20 นะครับ 2.5 แล้วก็ 0.60 นะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ บอลสูงเต็มเกมจะมานะครับ ซึ่งผมก็มั่นใจได้ว่าคู่นี้นะครับ คีมอนนอกเนี่ยจะยิงเกิน 3 เม็ดแน่นอนครับกับสูตร หาราคาแฮนดิแคปนะครับทีม เจ้าบ้านหรือว่าทีมเยือนนะครับต่อครึ่งลูกนะครับ แล้วก็สูงต่ำเนี่ย ต้อง 2.25 เท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับให้กดที่สูงต่ำ ดูราคาเปิดของแลนโบนะครับต้องมี 1.202.5 แล้วก็ 0.60 ตามที่ ผมบอกเมื่อข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ผมจึงมั่นใจได้ว่าคู่นี้นะครับยิงเกิน 3 เม็ดแน่นอนนะครับ ก็เอาไปปรับใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ